เราเริ่มต้นจากการสร้างตัวหน้าสารบัญด้วยกันนะครับ เริ่มต้นเราลองมาเปิดแฟ้มงานที่เรามีอยู่ในเครื่องนะครับ จะเป็นงานเอกสารอะไรก็ได้ที่เรามีนะครับ สมมติเราเปิดไฟล์งานขึ้นมาละนะครับ เอกสารนี้ยังไม่มีหน้าสารบัญนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูวิธีการทำหน้าสารบัญอัตโนมัติด้วยกันนะครับ จะเห็นว่าในเอกสารที่เรามีอยู่เนี่ยนะครับ จะมีหัวข้อย่อยมากมายนะครับ ที่เราอยากจะให้อยู่ในสารบัญนะครับ ตรงนี้เช่นว่าผมอยากจะให้คำว่าหลักการและเหตุผลเนี่ยเป็นหัวข้อหนึ่งในหน้าสารบัญนะครับ เราก็เพียงลากคลุมคำว่าหลักการและเหตุผลนะครับ พอลากคลุมแล้วนะครับ เราก็ไปที่แถบเครื่องมือชื่อว่าการอ้างอิงนะครับ แล้วก็เลือกตัวเพิ่มว่าเพิ่มข้อความด้านซ้ายมือนะครับ ตามรูปนี้ จะเห็นว่ามีระดับ 1 ระดับ 2 ระดับ 3 นะครับ มีความสำคัญในส่วนของการสร้างหน้าสารบัญด้วยกันคือ ระดับที่1เนี่ยจะเป็นหัวข้อใหญ่นะฮะ ส่วนระดับที่ 2 จะเป็นหัวข้อย่อยนะครับ เช่นเรามีหัวข้อย่อยที่ 1.1 นะที่จะเป็นหัวข้อย่อยลงมาในแต่ละหัวข้อใหญ่นั้นๆ และถ้ามีหัวข้อย่อยลงมาอีกชั้นหนึ่งเราสามารถเลือกเป็นระดับที่ 3 ได้นะครับ ในที่นี้เราเริ่มต้นเป็นระดับที่1นะครับ หลักการและเหตุผล สังเกตว่าสิ่งที่เปลี่ยนไปครับว่าคำว่าหลักการและเหตุผลจะเป็นสีน้ำเงินไปแล้ว สีฟ้าไปแล้วนะครับ แต่เราอยากจะให้เป็นสีดำปกตินะครับ วิธีการง่ายๆนะครับ โดยการลากคลุมนะครับ เราจะจัดการตัวรูปแบบนี้เพียงครั้งแรกครั้งเดียวนะครับ ต่อไปพอเราใส่หัวข้อหลักที่ 1 จะเป็นสไตล์ที่เรากำหนดไว้นะครับ เปรียบเทียบดูถ้าเป็นเทียบที่อื่นตัวคำพูดอื่นนะครับจะเป็นคำปกติ แต่พอเลือกระดับที่1นะครับ สไตล์จะเปลี่ยนเป็นหัวเรื่อง1นะครับ เพียงคลิกขวาแล้วก็คลิกคำว่าปรับเปลี่ยนนะครับ จะมีกล่องข้อความเปิดขึ้นมานะครับ สามารถที่จะจัดรูปแบบเอกสารตัวฟอนต์นะครับ ปรับขนาดของตัวฟอนต์ได้นะครับ อาจจะเช่นว่าเราเลือกเป็นฟอนต์ Claudia UPC นะครับ หรือ Claudia New นะครับ แล้วก็เลือกตัวขนาดเลือกสีนะครับ สามารถเลือกเป็นอัตโนมัติได้หรือสีดำก็ได้ พอคลิกตกลงนะครับ ก็จะได้ฟอนต์และสีขนาดตามที่เรากำหนดไว้นะครับ การทำเช่นนี้ทำเพียงครั้งแรกครั้งเดียวในแต่ละหัวข้อนะครับ ทีนี้เราไล่ลงไปเรื่อยๆในส่วนของเอกสารของเรานะครับ ก็จะเห็นว่าหัวข้อถัดไปที่เราอยากจะให้เป็นหัวข้อก็คือคำว่าวัตถุประสงค์นะครับ ผมก็เพียงลากคลุมคำว่าวัตถุประสงค์ คลิกคำแถบเครื่องมืออ้างอิงนะครับ คลิกคำว่าเพิ่มข้อความนะครับ ระดับ 1 เพราะว่าจะเป็นหัวข้อในสารบัญที่เป็น หัวข้อใหญ่นะครับเช่นเดียวกับเมื่อสักครู่นี้นะครับ ลักษณะก็จะปรับตามที่เราทำไว้ครั้งแรกนะครับทั้งนี้ไม่ต้องปรับอีกแล้ว ถัดไปเช่นคำว่ากลุ่มเป้าหมายนะครับก็ลากคลุมนะครับ เพิ่มข้อความระดับ1นะครับวันเวลาสถานที่นะครับเพิ่มข้อความระดับ1นะครับทำเรื่อยๆไปเช่นเดียวกันนี้นะครับ จนกว่าจะหมดทั้งเอกสารที่เราต้องการนะครับกำหนดการดำเนินงานนะครับ เพิ่มข้อความระดับ1นะครับลองไล่ลงไปอีกนะครับ เนื้อหาการอบรมนะครับอีกหัวข้อหนึ่งที่เราจะให้เป็นหัวข้อใหญ่นะครับก็เป็นเพิ่มข้อความระดับ1นะครับ สมมุติว่าผมต้องการให้คำว่าเนื้อหาด้านความจำเป็นเพื่อการดำรงชีพเนี่ยให้เป็นหัวข้อย่อย นะครับผมก็เพิ่มข้อความเป็นระดับ2นะครับ ตรงนี้เมื่อสักครู่เรายังไม่ตั้งค่าไว้นะครับเราก็ไปคลิกคำว่าหน้าแรกนะครับ คลิกตรงที่ข้อหัวเรื่อง2นะครับคลิกขวา ปรับเปลี่ยนนะครับ ก็จะมีกล่องขึ้นมาให้เราเลือกอีกแล้วนะครับ เราก็สามารถที่จะปรับตัว ขนาดของฟอนต์ปรับสีนะครับและก็รูปแบบของฟอนต์ได้ นะครับ ทีนี้อาจจะลองเลือกสีดำดูนะครับ ฟอนต์เราก็ใช้ตัว Cordia UPC นะครับ แล้วก็ขนาดนะครับเราเลือกเป็น16นะฮะ พอเราเลือกขนาดฟอนต์ได้แล้วเราก็คลิกคำว่าตกลงนะครับ เพียงเท่านี้นะฮะระดับที่2ก็จะได้ ตัวฟอนต์ขนาดตามที่ต้องการละนะครับถ้าผมมี ข้อมูลระดับ2อีกอันนึงเช่นว่าเนื้อหาด้านเทคโนโลยีสารสนเทศนะครับเป็นข้อมูลระดับ2เช่นเดียวกัน นะครับ เราก็ ลากคลุมนะครับหัวข้อนั้นๆนะครับ แล้วเราก็ไปที่แถบเครื่องมือการอ้างอิงนะครับ ไปที่เพิ่มข้อความนะครับระดับ2นะครับ ก็จะได้หัวข้อย่อยเช่นเดียวกันละนะครับ ลองไล่ดูไปอีกถ้าเกิดมีหัวข้ออื่นๆที่เราอยากจะให้เป็นอีกนะครับ เช่นนะครับอาจจะ รูปแบบการอบรมนะครับอีกสักหัวข้อหนึ่งนะครับก็เพิ่มข้อความระดับ1นะครับเป็นหัวข้อใหญ่ นะครับ ถ้าเราไม่มีหัวข้อย่อยที่เราจะใส่ก็ไม่จำเป็นต้องไปหาเพิ่มนะครับก็เอาตามที่เราต้องการ สมมุติว่าเท่านี้นะฮะ ผมก็มาที่หัวกระดาษของเอกสารผมนะครับผมก็จะแทรกหน้าว่างเข้าไปนะครับ โดยใช้เทคนิคกด Ctrl ค้างไว้แล้วคลิกแล้วก็กด Enter นะครับท่านจะได้หน้าว่างขึ้นมาหนึ่งหน้าทันทีโดยที่ไม่ต้องเคาะ Enter หลายๆครั้ง นะครับ แล้วก็เอาตัวเมาส์มาคลิกที่ด้านบนของหน้ากระดาษว่างนั้น นะครับ แล้วเราก็ไปกดนะครับในแถบเครื่องมือของการอ้างอิงนะครับการอ้างอิง ซึ่งทางด้านซ้ายสุดเนี่ยนะครับ ก็จะมีคำว่าสารบัญ นะครับ จะมีรูปแบบสารบัญตัวอย่างที่ตั้งไว้แล้วเนี่ยนะครับให้เลือกนะครับ แบบแรกเป็นสารบัญแบบสร้างด้วยตนเอง แบบที่ 2 เป็นอัตโนมัตินะฮะครั้งนี้เราลองเลือกเป็นอัตโนมัติดูนะครับ แล้วก็เพียงคลิกเข้าไปนะครับ ตัวโปรแกรม Word ก็จะไปเรียกข้อมูลที่เราทำไว้เมื่อสักครู่นะครับ ทั้งหมดนะฮะเห็นแล้วนะครับ แล้วก็อาจจะเป็นคำว่าเนื้อหาเป็นคำว่าสารบัญ นะครับ จัดให้อยู่กลางหน้านะครับ อยู่กึ่งกลาง เปลี่ยนฟอนต์ให้ใหญ่ขึ้นหน่อย เปลี่ยนสีต่างๆนะครับ อันนี้ก็ตามปกติที่เราปรับฟอนต์กัน นะครับ ด้านล่างจะเห็นแล้วว่าหัวข้อ 1 ของเราเนี่ยนะครับ ปรากฏมาบนในหน้าสารบัญนี้แล้วนะครับ พร้อมกับเส้นประนะครับ ที่เราไม่ต้องมานั่งไล่นับเส้นประนะครับ พร้อมกับเลขหน้าต่างๆนะครับ มาทั้ง หน้าเอกสารเลยนะครับ ข้อมูลทั้งหมดนี้มาจากที่เราได้ตั้งค่าเมื่อสักครู่ที่ทำด้วยกันมานะครับ แถบด้านซ้ายสุดก็จะเป็นระดับที่1นะครับ พอมีย่อหน้าเข้ามาก็จะเป็นระดับ 2 สมมุติถ้าเรามี ระดับ 3 ก็จะย่อหน้าเข้าไปอีกนะครับ ตรงนี้เนี่ยจุดไข่ปลาจะถูกสร้างขึ้นมานะฮะโดยอัตโนมัตินะครับ แล้วก็ต่อเนื่องจากตัวอักษรที่เราใส่เข้าไปว่าจะยาวสั้นแค่ไหน แล้วก็ไปจบณจุดเดียวกันนะครับ ตรงกันทั้งหมด ปกติแล้วถ้าเราไม่มีตัวนี้เราต้องมานั่งเคาะนั่งเล็งกันนะฮะมาลุ้นอีกทีหนึ่งว่าจะตรงกันไหม นะครับ สมมุติตอนนี้นี่เราเห็นแล้วนะฮะว่าเนื้อหาด้านเทคโนโลยีสารสนเทศเนี่ยนะครับ อยู่ที่หน้าที่ 4 นะครับ เดี๋ยวเราจะลองทดลองนะฮะว่าถ้าเกิดมีการแก้ไขเอกสารทำให้คำว่าเนื้อหาเทคโนโลยีสารสนเทศเนี่ยปรับไปอยู่หน้า 5 แล้วนะครับ หน้าสารบัญเราจะมีการปรับเปลี่ยนตามได้อย่างไร นะครับ ก็ลงไปที่เนื้อหาด้านเทคโนโลยีสารสนเทศนะครับ เราก็จะ แทรกนะครับ สมมติว่าเกิดมีการแก้ไขปรับปรุงเอกสารเรานี่ครับ มีการปรับแก้ นะครับ เราก็ลองเคาะ ขยับจากหน้า 4 ตอนนี้ คำว่าเนื้อหาเทคโนโลยีสารสนเทศเนี่ยอยู่ที่หน้าที่ 5 แล้วนะครับ เราแก้ไขแค่นี้ก่อน เรากลับไปที่หน้าสารบัญนะครับ ณ ตอนนี้ยังคงเป็นเลขหน้าเดิมอยู่นะครับ เป็นเลขหน้าที่ 4 นะครับ วิธีการง่ายๆในการที่จะปรับปรุงในส่วนของหน้าสารบัญเนี่ยนะฮะให้มีการปรับหน้าตามที่เราแก้ไขไปนะครับ เราก็เห็นว่าเรามาเอาเมาส์มาวางอยู่บนหน้าสารบัญก็จะมีไฮไลท์นะครับขึ้นมานะครับ พอเราคลิกตัวนี้แล้วนะครับ เกิดการเลือกตัวหน้าสารบัญแล้วเราคลิกขวานะครับ เลือกปรับปรุงเขตข้อมูล นะครับ ก็จะมีกล่องข้อความอีกอันนึงขึ้นมาให้เลือกระหว่างว่าปรับปรุงเฉพาะหมายเลขหน้าเท่านั้น หรือปรับปรุงทั้งตาราง ความแตกต่างคือปรับปรุงทั้งตารางคือถ้าเกิดมีการแก้ไขตัวหนังสือก็จะปรับมาด้วยนะครับ พอเราคลิกโอเคปุ๊บเห็นไหมฮะ จากหน้า 4 ได้ถูกปรับ เป็นหน้า 5 แล้วนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิดมีการแก้ไขเอกสารตรงไหนก็ตามเนี่ยมีการปรับเปลี่ยนเลขหน้าหน้าสารบัญเราไม่ต้องไปนั่งไล่ดูอีกครั้งละนะครับ ถัดไปเราลองมาทำสารบัญรูปภาพกันบ้างนะครับ สมมุติว่าผมเจอตัวรูปภาพแล้วนะครับ เราก็มาที่แถบเครื่องมือการอ้างอิงเช่นเดียวกันนะฮะเราคลิกรูปภาพก่อน แล้วก็ใช้คำสั่งว่าแทรกคำอธิบายภาพ นะครับ โดยการเลือกแถบเครื่องมือการอ้างอิงแล้วก็แทรกคำอธิบายภาพ นะครับ พอคลิกไปแล้วก็จะมีกล่องข้อความขึ้นมาให้เราเลือกนะครับ ตรงป้ายชื่อเนี่ยตอนนี้เป็นภาษาอังกฤษนะฮะเป็น figure 1 2 3 นะครับเราอาจจะเปลี่ยนเป็นภาษาไทยได้นะครับโดยการสร้างป้ายชื่อนะครับแล้วก็พิมพ์ว่าเป็นภาพที่นะครับภาพที่ เห็นไหมฮะก็เปลี่ยนแล้วฮะว่าเป็นภาพที่ 1 เลข 1 2 3 โปรแกรมจะใส่ให้เองนะครับ ตรงนี้เราก็เพียงแค่พิมพ์ชื่อรูปภาพเข้าไปว่ารูปภาพนี้คืออะไรนะครับเช่นอันนี้เช่นว่าชื่อรูปภาพแผ่นโปรแกรม Microsoft Power Tool สมมุตินะครับ เพียงเท่านี้เองนะครับ เราก็ คลิกตกลง นะครับก็จะได้คำอธิบายภาพอยู่ ติดกับรูปภาพนะครับเราสามารถ จัดให้อยู่กึ่งกลางต่างๆได้นะครับ ตัวรูปแบบของตัวหนังสือมันก็จะมาที่ตรงหน้าแรกนะครับจะเห็นว่าจะมีสไตล์นะฮะว่าคำอธิบายแล้วก็ปรับเปลี่ยนนะครับเปลี่ยนฟอนต์ที่เราต้องการนะครับ เอกสารเราสมมติว่าใช้คอเดียทั้งเอกสารก็ปรับที่นี่นะครับปรับขนาด ปรับสีนะครับ อันนี้เราทำเพียงครั้งแรกครั้งเดียวนะครับต่อไปถ้าเกิดเอกสารชุดนี้ถูกสร้างไว้แล้วเนี่ย ทุกอย่างก็จะเป็นฟอนต์ที่เรากำหนดไว้นะครับ ลองไปหาอีกรูปหนึ่งนะครับอีกสักรูปหนึ่ง สมมติรูปนี้นะครับเราคลิกที่รูปนะครับ ไปแถบเครื่องมือการอ้างอิงนะครับแทรกคำอธิบายภาพนะครับ เราก็ตั้งชื่อภาพนะครับอันนี้เราสร้างป้ายไว้แล้วว่าภาพที่นะครับเราเลือกตำแหน่งได้นะฮะว่าจะไว้ด้านบนด้านล่าง รูปนี้นะครับอาจจะบอกว่าเป็นภาพแสดง โครงการโครงสร้างนะครับ peer coaching นะครับโครงสร้างแนวคิด แล้วก็คลิกตกลง ก็จะได้ สไตล์ที่เรากำหนดไว้นะฮะเป็นสีดำเป็นฟอนต์คอเดียต่างๆนะครับ สมมุติว่าเรามี2อันนะครับผมก็จะมาแทรกสารบัญรูปภาพเข้าไปละนะครับ เราก็หาที่ว่างนะครับ แล้วเราก็คำว่าแทรกสารบัญภาพนะครับในแถบเครื่องมือการอ้างอิงเช่นกัน จะมีตัวอย่างให้เลือกอยู่นะครับ เราก็เลือกตัวอย่างก็คลิกตกลงนะครับ ก็จะสร้างนะครับสารบัญภาพขึ้นมานะฮะเห็นว่ามีชื่อแล้วก็มีเลขที่หน้านะครับเราก็ใส่คำว่าสารบัญภาพเข้าไปนะครับ จัดแต่งอยู่กึ่งกลาง ก็จะได้เอกสารที่มีสารบัญตารางและสารบัญรูปภาพเรียบร้อยแล้วนะครับ ถ้าเรามีตารางเพิ่มเราสามารถแทรกชื่อตารางแล้วก็สร้างในรูปแบบเดียวกันได้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นรูปแบบของการสร้างสารบัญนะครับอัตโนมัตินะครับในส่วนของโปรแกรม Microsoft Word นะครับ ผมมาทบทวนอีกทีหนึ่งนะครับในหน้าเอกสารนี้นะครับ วันนี้ที่เราได้ทำกันไปก็คือจะมีเรื่องของการที่เรามีเอกสาร 1 เอกสารนะครับ แล้วเราต้องการที่จะทำสารบัญอัตโนมัตินะครับ สมมุติอันนี้นะครับเราต้องการเอาตรงที่มีไฮไลท์สีเหลืองนี่นะครับ เป็นหัวข้อใหญ่ของเอกสารนะครับ เราดูกันอีกครั้งหนึ่ง นะครับ เราก็คลิกข้อมูลที่แถบเครื่องมือการอ้างอิงนะครับ แล้วก็แทรกนะครับ แล้วมีระดับที่1นะครับ อีกอันหนึ่งนะฮะเราลองดูอีกครั้งหนึ่งนะครับช้าๆด้วยกัน รายชื่อโปรแกรมนะครับ เราก็มาที่แถบเครื่องมือ แล้วก็ระดับที่ 1 เช่นเดียวกัน นะครับ การเพิ่มหน้านะครับ โดยที่ต้องการให้หน้าเต็มๆหนึ่งหน้าคือกด Ctrl แล้วก็เคาะ Enter เราจะได้หน้าว่างขึ้นมา 1 หน้าทันทีนะครับ อันนี้ก็เป็นความสะดวกอีกอันหนึ่งนะครับ ที่หลายท่านยังไม่ทราบกันนะครับ กด Ctrl Enter จะได้หน้าว่างขึ้นมา 1 หน้านะครับ เสร็จแล้วผมก็มาแทรกสารบัญ นะครับ ก็จะมีให้เลือกนะครับ เห็นว่านี้เราคลิกเข้าไปดูนะฮะเราก็ได้สารบัญที่เราทำขึ้นมานะครับ สามารถปรับแก้ได้นะครับ ปรับแก้ได้ พิมพ์คำว่าสารบัญนะครับ จะจัดแต่งเอกสารว่าให้ อยู่กึ่งกลางกระดาษนะครับ เพิ่มขนาดให้ใหญ่ขึ้นนะครับ อันนี้เราก็สามารถทำได้นะครับ อีกชิ้นหนึ่งที่เราทำไว้นะครับ ก็คือในเรื่องของการทำสารบัญรูปภาพนะครับ ถ้าเรามาที่รูปภาพที่เรามีนะครับ ไปที่แถบเครื่องมืออ้างอิงเช่นเดียวกันนะครับ แล้วเราก็เพิ่มคำว่า อธิบายภาพนะครับ คำอธิบายภาพ ตรงนี้ก็จะมีตัวอย่างให้เราเลือกนะครับ แล้วก็ใส่เข้าไปนะครับหรือว่าเราจะแทรกตัวรูปภาพอีกทีหนึ่ง นะครับ เราก็จะได้ในส่วนของตัวสารบัญตารางสารบัญภาพนะครับที่เราเห็นอยู่ในส่วนของตัว Word นะครับ ซึ่งตรงนี้ก็จะสะดวกกับผู้ที่ทำเอกสารต่างๆทำรายงานนะครับทำเอกสารวิชาการต่างๆ ไม่ต้องกังวลในเรื่องของการทำหน้าสารบัญอีกต่อไป อันนี้ก็เป็นเทคนิคนะครับความรวดเร็วที่เกิดขึ้นกับการใช้เครื่องมือง่ายๆนะครับในโปรแกรม Microsoft Word นะครับซึ่งวันนี้ได้มีการทำให้ดูกันนะครับไม่ว่าจะเป็นสารบัญของตัวเอกสารเองนะครับสารบัญรูปภาพเองนะครับ ก็คงเป็นการจบในหัวเรื่องของคำว่าของการสร้างสารบัญในวันนี้ครับผม